สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานจุดอ่อนของศัตรูที่คุณต้องรู้เอาไว้ณตอนนี้เวลานี้ส่งผ่านพลังงานของคุณ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 7 เดือนพฤศจิกายนปี 2568 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบพลังงานกัน ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของท่านสมาชิกแล้วก็ศัตรูของคุณนะคะ เปิดดวงชะตา เปิดในสิ่งที่อยากรู้ ให้กระจ่างแจ่มแจ้งนะคะ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส มูนราศีมีนราศีกรกฎ วีโก้ราศีกันธาตุดิน เนปจูนธาตุดิน พฤษภกรรมกร เอิร์ธธาตุดิน พฤษภกรรมกร ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 14 23 3 6 10 21 18 แล้วก็ 26 เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเขานะคะศัตรูของคุณเนี่ยเขารู้ไหมว่าจุดอ่อนของคุณคืออะไร ในสิ่งที่เขารู้เกี่ยวกับคุณมาดูก่อนว่าเขารู้ว่าจุดอ่อนของคุณคืออะไร มาดูกัน อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ซีเรียสไม่เครียด อะไรที่สามารถนำไปปรับเปลี่ยนในการใช้ชีวิต แล้วทำให้เรามีความสุขและปลอดภัยในปัจจุบันนะคะก็ทำเนาะ เพราะว่าไม่ว่าจะฟังจากหมอดู ฟังจากครูบาอาจารย์ ฟังจากคนอื่นๆนะคะ เราสามารถนำไปปรับเปลี่ยนให้มันมีประโยชน์กับเราได้ศัตรูรู้อะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เกี่ยวกับจุดอ่อนของคุณ King of Swords เขาบอกว่าคุณอยู่นิ่งๆ ในพื้นที่ของคุณอยู่เงียบๆ อยู่เฉยๆ นะคะ แต่คุณดูดุ ดูจริงจัง ดูเด็ดขาดนะคะ ดูเหมือนกับว่า เรียกว่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามาล้ำเส้นในตัวของคุณ อันนี้ไม่รู้เขามองว่าเป็นจุดอ่อนนะคะ เพราะว่าณตอนนี้เวลานี้ สิ่งที่คุณเหมือนกับคือไม่สนใจใคร ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร ไม่สุงสิงกับใคร หรือว่าไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับคุณเนี่ย แล้วคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณเนี่ย เพราะชีวิตของคุณนั้นประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงาน หรือว่าคุณต้องการโฟกัสในเรื่องของการงานให้ประสบความสำเร็จ จากที่ตัวของคุณเนี่ยเคยเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ เคยอ่อนโยนอ่อนหวาน เคยอัธยาศัยดี น่ารัก มีน้ำจิตน้ำใจต่อเพื่อนต่อสังคม คือใจดี ใจดีทุกอย่างนะคะ เป็นผู้ให้นะ พูดจาดีกับทุกๆคน แต่ปัจจุบันนี้ คุณน่าที่จะเลือกนะ เลือกทำในสิ่งที่รู้สึกว่า อาจจะเหมือนกับว่าคุณอาจจะเคยเจอสภาวะสังคมเพื่อนที่เหมือนกับคุณเคยพูดดีทำดีด้วยแล้ว เขากลับทำไม่ดีกับคุณ หรือว่าคุณเคยให้สิ่งดีๆ นะ ตอบแทนพวกเขาเหล่านั้นไปแล้ว แต่เขากลับทำไม่ดีกับคุณนะคะ คุณจึงเลือกที่จะปฏิบัตินะ เป็นการเลือกปฏิบัติ เลือกพูด เลือกคบ เลือกสานสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เก็บตัวอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวนะคะ เป็นหมอดูไปอารมณ์นี้นะคะ แต่คุณก็ไม่ได้ร้ายเลยซะทีเดียวนะ แต่ The Devil เนี่ย คือมันกลับหัว แต่ถ้ามันตั้งหัวก็คือร้ายสุดๆนะ ร้ายแบบไม่เกรงกลัวไม่ละอายต่อบาป แต่อันนี้คุณร้าย ในรูปแบบของการที่เก็บ ความร้ายของคุณนะ เก็บความ toxic เก็บความน่ากลัวของคุณ นะ เก็บพลังงานบางอย่างด้านดำของคุณเนี่ย เก็บไว้กระทำกับคนที่ทำร้ายคุณเท่านั้นนะ ส่วนด้านดี คุณก็ยังเป็นคนจิตใจดีอยู่ คุณก็ยังเคยเป็นคนที่ให้อภัย แล้วก็เห็นอกเห็นใจอยู่ และการที่ตัวของคุณ เปลี่ยนนะ จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากหลังมือเป็นหน้ามือเนี่ยนะคะ ก็แสดงว่าตัวของคุณเคยถูกกระทำไม่ดีมาแล้วนะคะ เห็นไหมเก้าคทาเนี่ย มีบาดแผล มีรอยช้ำ มีรอยร้าว มีความเจ็บปวดเสียใจ จากสิ่งที่เคยเหมือนกับว่าคือทำดีไปแล้วไม่ได้ดีนะ พูดดีด้วยแล้วก็ไม่ได้ดีนะคะ จึงทำให้ตัวของคุณเหมือนเลือกที่จะเลือกปฏิบัติ หรือว่าเลือกที่จะไม่สนใจกลุ่มสังคมเหล่านั้นอีกเลย หรือว่าคนที่เคยทำร้ายคุณอีกเลยนะคะ เพราะว่าคุณเคยทำดีด้วยแล้วไง เคยพูดดีด้วยแล้วนะคะ เคยมีน้ำใจด้วยแล้ว แต่นะกลับทำให้คุณรู้สึกแย่กับการที่คุณทำดีนะ นี่คือ จุดอ่อนของคุณก็คือเคยเป็นคนดีมาก่อน <laughs> นะคะ แต่ใช่ว่าตอนนี้จะไม่ใช่คนดีนะ แต่เป็นคนที่เลือกปฏิบัตินะคะ เลือกปฏิบัติดี หรือว่าเลือกที่จะพูดดีทำดีกับบางคนเท่านั้นที่คุณรู้สึกว่าคุณทำดีไปแล้ว เขาทำดีตอบแทนกลับคืนมานะคะ จุดอ่อนของคุณก็คือคุณอาจจะเคยบาดเจ็บเสียใจ หรือว่าเคยผิดหวังเคยถูกหักหลังจากเพื่อนจากสังคม จากคนรัก นะคะ จากคนที่คุณไว้ใจนี่แหละนะ ศัตรูเขาเห็นเขารู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วจุดอ่อนของศัตรูล่ะ มีหรือเปล่านะคะ จุดอ่อนของคุณมีแบบเนี้ย แล้วจุดอ่อนของศัตรูมีบ้างไหม เรามาดูกันเรื่องที่ทำให้ ศัตรูของคุณนะคะศัตรูตัวร้ายของคุณ เขา รู้สึกเจ็บปวดและมันเป็นจุดอ่อนฝังใจนะคะที่สุด ในตัวของเขาณตอนนี้เวลานี้เป็นเรื่องอะไร จุดอ่อนของศัตรูของคุณนะคะ จุดอ่อนของศัตรูของคุณตอนนี้เวลานี้ ที่ทำให้เขารู้สึกเซนซิทีฟมากที่สุดนะเป็นเรื่องอะไร แปดดาบ เยอะ เพราะว่าเรื่องที่เขาเจอเนี่ยเยอะมาก เพราะสิ่งที่เขาเจอเขาพยายามที่จะปกปิด ไม่ให้คนอื่นรู้เลยนะคะเรียกว่ามันเป็นชนักติดหลังเขาเลยแหละ และสิ่งที่เขานะคะเหมือนพลังงานของศัตรูของคุณเป็น The Emperor ก็ได้นะคะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้แต่รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะมีอีโก้มีความเย่อหยิ่งทรนง นะคะในตัวของเขาเองนะหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาเอง เพราะด้วยความที่ตัวของเขาเนี่ย คือเหมือนกับอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างที่จะมีผู้คนสนใจมีผู้คนรู้จัก นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของ ชื่อเสียงความสำเร็จนะหน้าที่การงานข้าราชการหรือว่าคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะหรือว่าเป็นที่สนใจของผู้คนมากมาย แต่รู้สึกว่า จุดอ่อนที่เขาเจอคือมันทำให้เขารู้สึกเหมือน เรียกว่าบล็อกตัวเอง ไม่เปิดตัวเอง ออกมาจากจุดๆนั้นเลยเหมือนเรียกว่าปิดตายนะคะชีวิตคือเหมือนกับ คือไม่ต้องการให้ใครมาเห็นจุดอ่อนของเขานะไม่เห็นความอ่อนแอของเขา ไม่เห็นความพ่ายแพ้ของเขาเลยนะคะเขามักที่จะแสดงออกให้ผู้คนเห็นถึงความเก่งนะคะความฉลาดการที่แบบคือเขาอาจจะเคยแต่งงานหรือว่าเคยมีครอบครัวหรือว่านะเป็นหนุ่มโสดสาวโสดพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยเพราะว่าเป็นพลังงาน9เหรียญ นะสาวโสดพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนที่สามารถดูแลตัวเองได้ นะคนที่เหมือนกับว่าคือ เคยมีทุกสิ่งทุกอย่าง perfect สมบูรณ์แบบมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมีความรักที่ดีมีภรรยาสามีที่ดีแต่จุดอ่อนของเขาตอนนี้เวลานี้เขาอาจจะไม่เหลือใคร เขาอาจจะอยู่ตัวคนเดียวและเขานะคะ คือเหมือนกับ สิ่งที่มันเป็นจุดอ่อนของเขาคือเขาเป็นคนผิด เขาเป็นคนทำผิดพลาดกับชีวิตของเขาเอง เขาเป็นคนที่หาเหาใส่หัวเขาเอง เขาเป็นคนที่นะ เป็นคนที่พูดหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับชีวิต ของตัวเขาเองกับอนาคตของตัวเขาเองกับความสุขที่เขามีเอง เขาชะล่าใจเอง นะทำให้เขาเจอวิบากกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะวิบากกรรมจากความรัก วิบากกรรมจากเพื่อนร่วมงาน วิบากกรรมจากการเงิน วิบากกรรมจากการที่แบบต้องอยู่ตัวคนเดียว วิบากกรรมจากการที่เหมือนกับว่าคือเล่าให้ใครฟังไม่ได้ ก็เขาว่าผิด นะคะก็เขาเป็นคนผิดเอง และน้ำท่วมปากนะคะแม้เขาจะดูแบบคือเหมือนกับภายนอกดู perfect ดูตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต ดูมีผู้คนเคารพยกย่อง แต่ภายในจิตใจอ้างว้าง โดดเดี่ยว เปล่าเปลี่ยว มีปัญหามีความทุกข์นะคะจะไปเล่าให้ใครฟังไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยว จะโดนดูถูกนะ เดี๋ยวจะโดนสมน้ำหน้าเอาอารมณ์นี้ นะ คือเหมือนกับไม่มีเพื่อนสนิท ไม่มีใครอยากจะคบ มีแต่คนอิจฉา มีแต่คนใส่ร้าย มีแต่คนเกลียดชัง The Judgment Judgment พลังงานของเจ้ากรรมนายเวรไม่มีที่สิ้นสุด แม้เขาจะเก่งมีความรู้มีความสามารถตำแหน่งหน้าที่การงาน โดดเด่นดูดีเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดี ทำบุญทำกุศล หรือว่ามีน้ำจิตน้ำใจเมตตากับเพื่อนนะกับสังคม กับลูกน้องอะไรก็แล้วแต่ก็รู้สึกว่าเขาก็ยังมีวิบากกรรมนะคะที่แบบตามจองเวรเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ8ดาบเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะอาจจะเป็นหลายเรื่องอะ ทั้งเรื่องการเงินทั้งเรื่องเพื่อน ทั้งเรื่องสังคม ทั้งเรื่องความรักนะคะ ทั้งเรื่องของการที่ ทำอะไรก็คือไม่ได้ดั่งใจเนาะคือเขาไม่ถึงเป้าหมายของเขาสักทีอะไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานหรือว่าความสำเร็จหรือว่าความสุข นะมันเหมือนหัวใจมันโดดเดี่ยวอ้างว้าง ไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมไม่มีใครเข้าข้างอะไรเงี้ย นะคะ คือเขาจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้ แต่รู้สึกว่าชีวิตของเขาดูเหมือนไม่ประสบความสำเร็จซะไปซะทุกอย่างเลย8ดาบเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาขยายกัน8ดาบเนี่ย จุดอ่อนของเขาคืออะไร เขาไปเจออะไรมา จุดอ่อนของศัตรูของคุณเนี่ยเขาไปเจออะไรมา ฟังแล้วก็นะคะ โปรดจงเห็นใจ <laughs> The Fool เขาอะ ทำตัวเหมือนไม่สนไม่แคร์ทำตัวเหมือนกับว่าชีวิตของเขา perfect นะสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่แบบ มีแต่เพื่อนมีแต่สังคมที่ดีพูดคุยทักทายนะสนทนาปราศัยกับเพื่อนกับสังคมนะ แต่รู้ไหมว่าชีวิตของเขาปัจจุบันเนี้ยไอ้ที่ทำงานทุกวันเนี้ย นะคะมันไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตเลย เพราะว่าค่าใช้จ่าย นะ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือนกับประดังประเดเข้ามาในชีวิตของเขา อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเก่าๆ ความรับผิดชอบเก่าๆนะ ซึ่งตัวของเขาเนี่ยพยายามที่จะดิ้นรนมากๆนะ ใครๆก็มองว่าเอ้ยเป็นคนที่แบบตำแหน่งหน้าที่การงานดีเอ้ยนะก็ไม่ได้ตกงานมี OT มีอะไรนะ แต่รู้ไหมว่าชีวิตของเขาไม่พอกินไม่พอใช้เลย นะคะ แม้จะดูแบบมีผู้คนชื่นชอบชื่นชมนะ ก็มีงานมีตำแหน่งโอ้ยเดี๋ยวก็ได้โบนัสแล้ว เดี๋ยวก็มีเงินแล้ว แต่เปล่าเลยนะคะ ไอ้สิ่งที่ได้มามันไม่พอ ไม่พอใช้ไม่พอกินนะคะ ไม่รู้ซื้ออะไรนักหนานะ จุดอ่อนของเขาคือ เหมือนดู ตำแหน่งหน้าที่การงานดีดูมีเงินเดือนนะคะ แต่จริงๆแล้วรายได้หรือว่างานที่ทำเนี่ย เหมือนไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย และจุดอ่อนของเขาศัตรูของคุณเนี่ยคือเขาทำธุรกิจการงานอะไร หรือแม้กระทั่งการ คิดอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะกับครอบครัวหรือว่าการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ ในกรณีที่เขาจบความสัมพันธ์มานะ คือมันจะมี2รูปแบบก็คือในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับครอบครัว ถ้ามีการเริ่มต้นใหม่จีบใครสักคนหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าจีบใครก็ไม่มีใครที่แบบจะสามารถที่จะสร้างครอบครัวเขาได้นะคะ ดูแบบไม่เป็นโลไม่เป็นพายอะไรประมาณเนี้ย หรือทำธุรกิจการงานอะไร ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ เหมือนเจ๊งอะนะทำอะไรก็เจ๊งนะค้าขายก็เจ๊งนะลงทุนก็เจ๊ง อะไรก็เจ๊งไปหมดอะรู้สึกว่าคือเขาอะเจอกับความ หดหู่ เจอกับความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะจุดอ่อนของศัตรูของคุณ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ มีปมในด้านของความรัก เขาเนี่ย อาจจะเคยมีคู่รักคนรักภรรยาสามีที่เขารักมากนะคะ และเขาก็อยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วย นะ แล้วก็อยากจะกลับไปแบบคือพยายามที่จะ คืนดีของ้อคืนดีอะไรประมาณนี้ แต่คนรักเก่าของเขาไม่กลับมา คนรักเก่าไม่สนใจนะ คู่รักเก่าคนรักเก่า เหมือนในช่วงเวลาที่ชะตาชีวิตนะคะ ใช้ชีวิตคู่อยู่กับคนรักเก่าของเขาเนี่ย มันเหมือนกับมันสิ้นสุดลงแล้วนะ หรือว่าเขาทำอะไรผิดบางสิ่งบางอย่างกับคู่รักคนรักของเขาแล้วทำให้ความสัมพันธ์มันจบลง เพราะว่าคนรักเก่าของเขาไม่ไปต่อกับเขาอีกแล้ว นะคะ ก็ไม่รู้ว่าอาจจะทำให้คู่รักคนรักผิดหวังหรือว่าไปนอกใจคู่รักคนรักนะคะ ก็ได้ ไม่สามารถกลับไปคืนดีกันได้อีกแล้ว และ จุดอ่อนของศัตรูของคุณ เขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะ เรียกว่าดึงบุญเก่าอะนะที่เขาเคยสร้างบุญไว้เนาะ เคยสร้างบุญไว้มาใช้นะคะเหมือนบุญเก่าที่เคยทำไว้ นะมันหมดไปกับกรรมของเขาเลย นะเห็นไหมวิบากกรรมนะคะแม้เขาจะเหมือนกับว่าคือต้องการเหมือนเป็นคนสร้างบุญสร้างกุศลเหมือนเป็นคนจิตใจดีนะเหมือนทำบุญไปเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ นะคะช่วยเหลืออะไรเขาไม่ได้เลย นะคะแล้วก็ตัวของเขาเองคือต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวของเขาเองณตอนนี้เวลานี้คือเขาก็ต้องเหมือนกับว่าในสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาต้องคิดถึง การกระทำบางอย่าง นะเหมือนสำนึกผิด ให้ได้มากที่สุด นะตัวของเขาจะหลุดพ้นในเรื่องของวิบากกรรม นะแล้วตัวของเขาเนี่ยเวลาที่เจอวิบากกรรมอะไรก็แล้วแต่ จะไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้นะคะแม้อยากจะขอก็ตามเถอะแต่รู้สึกว่าขอไม่ได้ นะเหมือนบุญไม่พอหรือว่าไอ้คนที่จะไปขอเนี่ยนะไม่สามารถจะช่วยได้นะนี่คือจุดอ่อนคือก็เลยต้องช่วยตัวเองไงก็เลยต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง และ จุดอ่อนของศัตรูของคุณ The Sun ตัวของเขาเนี่ยพยายามที่จะ ทำให้ชีวิตของเขามีความสุข พยายามเนี่ยแสดงออกให้ผู้คนอื่นได้เห็นว่าเฮ้ยเขาเข้มแข็งนะ เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองเขามีความรู้ความสามารถเก่งฉลาดนะคะเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครหรอก เขาดูแลตัวเองได้นะคะแล้วเขาสามารถที่จะเหมือนกับ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะหรือว่าไอ้สิ่งที่เขามีอาชีพการงานที่เขามีนะคะเงินที่เขามีรายได้ที่เขามี สิ่งที่เขามีเนี่ยเขาไม่ต้องการใครอีกแล้วนะคะหรือแม้กระทั่งเขาจะปฏิเสธคนที่อยากจะเข้ามาในชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นคนรักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็น คนที่จะมาให้ความช่วยเหลือเขาเขาจะไม่ขอร้องใครเขาจะช่วยเหลือตัวเขาเองแล้วเขาจะไม่ยุ่งกับใครนะไม่สุงสิงกับใครเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้เป็นคนเข้มแข็งมากๆเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนที่แบบจะวางแผนชีวิตของตัวเอง เหมือนอยากจะเดินลำพังเป็นคนเดียวอะเหมือนมั่นใจนะแล้วก็ไม่ไว้ใจใครด้วยนะจุดอ่อนคือไม่ไว้ใจใครก็เลยทำอะไรคนเดียวเห็นไหมพลังงาน The Tower การแตกแยก การพังของชีวิตครอบครัว การพังของธุรกิจการงานนะถ้าหากเคยมีเพื่อน เคยมีสังคมนะคะที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจ เคยมีคนที่เขารักมากๆนะคะภรรยาสามีหรือว่าเพื่อน นะคะกลุ่มสังคมที่แบบเคยลงทุนทำธุรกิจการงานร่วมด้วยรู้สึกว่าตอนนี้เวลานี้ เขา น่าที่จะถูกผู้คนเหล่านั้นน่ะ ปฏิเสธ นะคะ ประมาณที่เหมือนกับว่า คืออาจจะทำให้เขารู้สึกแย่ รู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจ รู้สึกท้อแท้ รู้สึกไม่ไว้ใจใคร รู้สึกเจ็บปวดนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นคนรักภรรยาสามีที่หักหลัง อาจจะเป็นเพื่อน นะ หรือว่าเพื่อนร่วมงาน คนรู้จักที่ทำร้ายนะ หรือว่าคดโกงเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของธุรกิจการงาน หรือแม้กระทั่งญาติพ่อแม่พี่น้อง นะ ที่เหมือนกับ มีการหยิบยืมนะ หรือว่าชวนไปลงทุน แล้วก็ขาดทุนนะ ทำให้เขารู้สึกเครียด จุดอ่อนของเขาคือเขาค่อนข้างที่จะเก็บเนื้อเก็บตัว นะคะ ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น และจุดอ่อนของเขา3ดาบ เห็นไหม เป็นพลังงานของคนที่แบบเจ็บปวดเสียใจ แล้วสามารถที่จะอยู่คนเดียวได้นะคะ ไม่สูงสิง ไม่ไว้ใจใคร ไม่ยุ่งวุ่นวายกับสังคม นะ ไม่เข้ากลุ่ม ไม่เข้าพวก แล้วก็ ไม่ รู้สึกว่า มันมีความเจ็บปวดอยู่นะคะ มันมีความที่แบบ แม้จะมีเพื่อนมีสังคมมีเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็กลายเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะหวาดระแวงนะคะ หวาดระแวงนะ อาจจะเป็นเหมือนกับว่าเคยถูกหักหลังจากเพื่อนนี่แหละ เคยถูกนินทา เคยถูกนำเรื่องความลับนะในตัวที่เขาเคยเล่าให้เพื่อนให้สังคมที่สนิทฟัง ถูกขายความลับก็ได้ ก็เลยทำให้เขาเหมือนกับไม่ไว้ใจใครณตอนนี้เวลานี้ ก็เลยรู้สึกว่าต้อง นะอยู่คนเดียว ทำอะไรคนเดียวนะ ไปไหนมาไหนคนเดียว แล้วก็กลายเป็นคนขี้ระแวงนะคะ หวาดกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์ไปเลย นี่พลังงานของคนที่สามารถดูแลตัวเองได้ สามารถจะอยู่คนเดียวได้ สามารถที่จะเรียกว่าคือไม่ต้องการเรียกร้องความยุติธรรมจากใคร แต่ก็ไม่ได้ต้องการที่จะให้ใครเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต นะ รู้สึกว่าเขาอาจจะเคยถูกทรยศ ถูกทำร้ายนะ แล้วเขาก็กลายเป็นคนที่เหมือนกับปิดกั้น ทุกคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรม จากการที่เขาเคยทำดี พูดดีด้วยนะ กับเพื่อนกับสังคม นะ เซนส์ของเขาหรือว่าความรู้สึกของเขาบ่งบอกให้ตัวของเขาเนี่ย เรียกว่า เฮ้ย ถ้าไม่ได้มีในเรื่องของธุรกิจการงานไม่ควรที่จะพูด หรือว่าไม่ควรที่จะให้ใจใคร ไม่ควรที่จะสุงสิงกับใคร ไม่ควรจะไว้ใจใครง่าย นี่คือ จุด อ่อนของศัตรูของคุณนะ ตั้งดาบรอเลยนะ เป็นคนที่อาจจะดูมองโลกในแง่ร้าย แล้วก็เก็บเนื้อเก็บตัว ห่วงเนื้อห่วงตัวนะ แต่จริงๆแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ คือเคยเป็นคนจิตใจดีมาก่อน นะ หรือว่าเคยช่วยเหลือคนอื่นมาก่อน เคยมีน้ำจิตน้ำใจมาก่อน แต่กลับเหมือนกับว่าเก็บตัวเงียบนิ่งนะคะ ไม่ใช่กลายเป็นคนไม่ดี เลยซะทีเดียวนะ แต่กลายเป็นคนที่ เก็บในเรื่องของความรู้สึก นะคะความรู้สึกดีคำพูดดีๆ การมอบสิ่งดีๆให้นะคะไม่ให้พร่ำเพรื่อแล้วนะอดีตอาจจะเหมือนกับว่าคือไม่คิดว่าจะถูกทำร้าย ไม่คิดว่าจะถูกเอารัดเอาเปรียบหรือว่าคดโกง แต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่า คือต้องเลือกแล้วต้องแยกแยะแล้วนะคะว่าควรจะให้อะไรใครบ้าง ควรจะไว้ใจใครนะควรจะช่วยเหลือใครนะคะนี่คือจุดอ่อนของศัตรูของคุณ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ